สวัสดีครับพอ Hill TV นะครับคุณเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ครับเราเล่นเกม Monster Hunter Generation Ultimate นะครับ ไปชมกันเลย Hunter Hunter Generation Ultimate จะไม่เหมือน Hunter Hunter World นะครับคือว่าถ้า World จะบู๊เลย2ดาวเจอมอนใหญ่ครับอันนี้น่าจะ3ดาวขึ้นไปให้เจอมอนใหญ่นะครับ ไม่ใช่นี่ เซีย ขึ้นไป6ว่ะ ขึ้นไป6ไปเลเวล6เลย นี่ตัวนี้ โอ้ยโดนกันเลยโอ้ อ๋อนี่ มาดิ อ๋อนี่ฟัน โอ้โดน โอ้แล้วก็ฟาดหายอีก อ๋อนี่ฟันโอเค ฟันพูดอีกแล้ว ฟันไม่โดนเหรอเฮ้ยโอ้นี่ไงกันได้ อะไรล่ะอะไรล่ะ เอามาก่อนเลย นะเก็บกี่ตัว หมดจังวะ ยังไง ไม่ก็ ยังไง ยังไง ปะยากจังวะฮะ ปะยากจังวะ เอาแต่กันเองไป โอ้ ฝั่งไม่โดนว่ะเฮ้ย ฝั่งไม่โดนโว้ย ไม่ตายทีวะฮะ ไปแล้วกูหาแล้วกูเก็บของกัน ขอเก็บของแป๊บนึง ไม่มีของให้เก็บเหรอ เดี๋ยวตามมาอีก คอมพีช เอาละครับ คนที่ชอบใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับสวัสดีบ๊ายบายครับ